สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ Thai Udon กับโยฮันเนสมาวัดเลยค่ะ เข้าพรรษากับมาทำบุญจักหน่อยหลังจากที่เฮาไปเที่ยวมาเนาะเตรียมอาหารใส่กระตาหน่อย มาวัด เพิ่นนั่นเพิ่นทำบุญเข้าพรรษาแต่ว่าเฮาไปเที่ยว บ่ได้มาก็เลยมาทีหลังอนุยามะ ไหนมาคุย เรียนออกซะ เปิดประตูสิ มีใครอยู่มีคนอยู่ไหมเปิดประตู เปิดประตูสวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นรถ
ใช่เราเดินมาค่ะบ้านอยู่ใกล้
อยู่บ้านอยู่ใกล้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
พอดีเลย มีเพื่อน โอ้ไม่มีเพื่อน
เดี๋ยวพี่ลอยก็มา
อาหารถวายพระ มีลาบ มีไก่ย่างตำแตงกับพริกสามรสกับของหวานกับแตงโมมี องุ่นมี ทับทิมกรอบ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสาเวนัสทธาสุทิภาวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปัชนะสัมปันนังสาลีนังโอทนังอุทกังวลังพุทธัสสะปูเชมิ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ ต่อไปเตรียมตัวกรวดน้ำขอพรอุทิศส่วนกุศล ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา สังฆลังยาจามิ
กินข้าวก้นบาตร
ตำแตงก็อร่อยเด้อ
กินข้าวก้นบาตร
อืมเนี่ย
มื้อนี้
เราล้างแล้วล่ะล้างแล้วก็มาใส่น้ำยา
พ่อก็ล้างมาแล้ว
ล้างแล้วก็น้ำยาทีหลัง
อร่อย น้ำตกก็อร่อยเด้อ กินกับผัก
ดีเลย แล้วเราว่าเราจะทำยังไงเรา เคาะประตูหนูก็ไม่รู้นะ อยู่พัทยานะคะนั่นแม่ราม
อันเลี้ยงเรียบเนี่ยเป็นแต่ยังค่อยหัวเนี่ย
หนูโอ๊ยตายตายตาย
คือพ่อเจ้าของอันไปเตะลิฟต์อยู่เยอรมนีเห็นไหม
หนูติดลิฟต์อะ
เตะอยู่ปังปังพนักงานก็เดินมาพอดี เครื่องบินไม่ทันไงมันไวอ่ะไอ้เราก็เดินตามฝรั่งไอ้มันจะไปไวแล้วนะ
พอ พี่ลอยเบาหนูเลยว่ะพอเราเนี่ยอยู่ชั้นแรกพอดีเลยนะดับหนูเราเคาะ แต่ก็นะโอ้
ไอ้ฝรั่งก็เดินแล้วเลยเราก็วิ่งตามมันจะทันไหมก้าวฝรั่งมันก็ยาวเนาะก็ต้องทำให้ทันให้มันได้นะพอเขาไปแล้วลิฟต์มันมาบังตัวเอง เตะแม่งเลย
ลำก่อนนะเราไม่ไป
แม่นปะ แสดงว่า
อ๋อจังสั่นติโอ้ยเรือเขาเปิดเรือเอา
เอายังบ่ทันได้หูด
<laughs> เขาเปิดสะพานเปิดยกสะพานขึ้นในเรือข้าม เพราะว่าเรือมันสูงข้ามบ่ได้โอ้ ฮอ ข้ามเมย ไปวัดมา มาเจอเขาเปิดสะพานพอดี นะแล้วเขาก็ข้ามสะพานไปนี่ไป เก็บหมากไม้ บิงกระแบ เก็บหมากราสเบอร์รี่อากาศดีใช่ปะแดด ร้อนเนาะ ง่ายร้อนเนาะเปิดสะพาน
เพิ่นก็ได้ลูกดีไปนั่งละมื้อนี้
เก็บจากสองถัง สองคน
เอาไปเฮ็ดหยังอะสองถัง
ก็สิแช่ไว้เฮ็ดเป็นสมูทตี้เฮ็ด แต่งหน้าเค้ก
เก็บเอาเองมันถือมันบ่มีคนเก็บให้เพิ่น
จ้ะ
เพิ่นเลยให้คนไปเก็บเอาจ่ายตังค์พร้อม
หนูมาปีละเทื่อตอนมาเก็บได้บัตรทางนี้บ่
เออทางนี้มองริมทางนี่เด้อ
นี่บ่จ้ะ
วนไปอีกขึ้นไปอีกมันสิ รถแวะเขาเนี่ยสิรถมาบ่ รถคนเธอมา เธอก็แวะเขา เธอแวะเขาหั่น
ตรงนี้บ่
เออ เขาตรงนั้น เขาตรงลาน
นี่
เออ ตรงลาน มันสิมีหม่องจอดแบบนี้
นี่บ่
เออ จอดแบบนี้ละ เออ โอเค Tusen takk เด้อ Say hello กับเจ้า แล้วเธอก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆเด้อ
จ้ะ
มันสิมีทางเลี้ยวขึ้นไปอยู่ดอก เธอก็จำได้อยู่ที่ฮอด
มาเปลี่ยน เป็นหยังดอก โอเค โอเคค่ะ